สบายดีพี่น้องผู้ทุกคนนะทุกคน เฮ็ดถนน ทำถนนค่ะ แดงสามัคคีจ้ะพี่น้องจ๋า แดงสามัคคีค่ะ แดงสามัคคีจ้า แดงสามัคคีคือพลังจ้ะ พี่ชาย พี่ชายติดแพรวาจ้ะ ไอ้น้องสาวแม่เจเบียมนี่แค่เจเบียม อันอื่นก็บ่มีสบไม่ให้เราน้ำส้มน้ำส้ม น้ำส้มแล้วก็บ่กินสบ ไอ้เราติ ถามแล้วเบิ่งถามแล้วเบิ่งมันบ่มีน้ำมันนั่นเอิ้นน้ำให้แขกเอิ้นน้ำจวกมือแล้วมันก็ได้จ้ะ น้ำชาบ่มี เบิด ไปนี่ เออนั่นสิมันจะเสียงดังกว่าเก่า <laughs> มันจะได้มีแห้งกว่าเก่าไหมเนาะ
โอ้ยจักซ่าเจ๊อร่อยบ่ได้หัวบ่ได้นอนดอก
เป็นเจ๊เป็นเจ๊ใหญ่ได้ปีใหม่เดือนใหม่เด้อ
อืม สาธุไหมเนาะสาธุรับพรกัน
หัวบ่ได้นอนดอกบ่จักซ่าเจ๊อร่อย
สองคนสองคน เก่งอยู่เฮ็ดพูนหันเฮ็ดได้เงินบ่เก่ง ถ้าตีตากับตีนอนดอก
เก่งจ้ามาเวียงแล้วว่า ฮับเปิ้ลก็ขั้วได้แล้วว่าสบายแล้วว่า บ่ได้นักเลยนะแล้วว่า
ข่อยบ่ได้บายได้ให้หน้าฟ้าค่ะ
สบายเลย สบายเลย
นี่กิโล ตายโลดนะข่อยเฮ็ดให้เก่ง
เฮ็ดหน้าแท้ไปเฮ็ดเดียว
แล้ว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 นี่หน้าแท้ ให้แล้วแล้ว
กดคำเพิ่น มันบังกล้องห่ำ
ไปเขาเติมแถวน่ะ
เออยกไปให้ที่หาเขาเติม
เอาเงินว่าหาเงินเนี่ยเฮ็ดหน้า เอาเบิดโลด
อาจารย์นี่อาจารย์เท้าที่นั่ง อาจารย์ยังนั่ง
บ่มีดอกกูก็บ่ได้กิน
เอาคุณนุ้ยนั่งคุณนุ้ย
กันดูหาตัวก็บ่ได้กินเนาะ
เอาน้ำเจ้าเนาะ
ว่าเบิดแล้วบ่แม่นว่าตะปูตะยา
อ่า ยังยัง ยังมันไปต่อยพุ่นตัว
โอ้ตัวนี้ก็มึงเฮ็ดขึ้นด้วยจูหน่อย
ดีดเบิ้งเบิ้งเลยเตะ สวัสดีพี่น้องผู้ทุกคนมาสวัสดีพี่น้องเด้อน้องแบม สวัสดีพี่น้องแนวไม่เคยเห็นหรอกเด้อเพราะว่า เสียงเขาเขาเขาปิดเสียงผู้ใดได้ปิดเสียง ลืมไปว่าเขาปิดเสียงเพลงให้แล้วมีแห้งหลาย เมื่อกี้เพลงตึงๆอยู่สวัสดีพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ ได้ย่างเลยครับพูดนี่บ่ ไปแบมเอาของมาพอบุญไปแบม ไปกินข้าวปุ้นเขานี่นะ
โอ้ยกับปุ่นข้าวน้ำแกงข้าวแสบไปแสบตังค์อยู่เลย
เออ อืม ย่างย่างเอา เจ๊ เอาไปสิมาเปิดนะ คือบ้านน่าเกิด
หดน้ำนี่ที่ว่าหดน้ำเนี่ย
เป็นสงกรานต์เนี่ยสิ
โอ้สาวทุกโมงเสียจ้า
ใช่สิติ พ่อก็มาเติม
ยังอยู่น้ำแข็ง
ย่างย่าง สามัคคีจ้ะทำถนนสามัคคีชาวบ้านค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
โอ้ยจะไปใช้นก
มาเอาเด้อมาเอาเด้อน้องแก้มเขียวให้แล้วเนี่ย
เทเอาเทเอา
เท่โลด <coughs> เท่กินเลย แกงยังอยู่ ห้ามห้ามกล้องเขาสิตกเด้
ไปตักไว้มันเบิด
ตายเลย
อาจจะงูบ่คือบ่มุดอาจารย์ไปจัง โอ้ยจะอาบเย็นนะมือน่ะ
เย็นจะได้โทรศัพท์พี่
โทรศัพท์มันแห้งเลย
หอยไว้นี่
มีอันนั้นบ่มีถุงยางบ่
บ่เด็กเอาทุกอย่างน้ำข่อยนี่ เอาหอยไว้นี่ก็ได้ที่ดิบ่หอยก็จะต้องสูงกันไป ผมมีทุกอย่าง ที่รถอยู่สิได้ ขนมอยู่ใส่เมื่อเมื่อไปพอบุญก่อนที่
มาเลี้ยงน้ำพี่น้องเอ้ย เจแบบมาเลี้ยงน้ำเนาะ
มันบ่ข่อยฮ้อนนะบ่
ขายบ่ขาดซ้ำมันได้เจ้าได้
ขายเบอร์เบอร์เขาทำอันนั้นเนี่ยมันเหมือนมัน
พระอาจารย์มันแม่นติยัง บ่แขกอาจารย์มันแม่นติยัง ดิ
มาฮอด
เฮ็ดถนนสามัคคีถนนหมู่บ้าน สามัคคีจ้ะ แต่พี่น้องใจคลิปนี้เขาจบไปเพียงสามีและเพียงเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า